นะคะนักศึกษา บทที่หนึ่งของวิชาหลักการบริหารการปฏิบัติการยังไม่จบยังไม่หมดเนาะ ดังนั้นเดี๋ยวครูขออธิบายเนื้อหาต่อนะคะ ครั้งก่อนครั้งที่แล้วเนี่ย อาจารย์ได้พูดถึงการวัดผลิตภาพอธิบายไปบ้างแล้วเล็กน้อยเนาะแล้วก็ได้พูดถึงการวัดผลิตภาพมันมีหลายแนววัดรายปัจจัยหลายปัจจัยวัดโดยรวม ได้ให้ทำการคิดคำนวณโจทย์ตัวอย่างเป็นการวัดรายปัจจัยหรือปัจจัยเดี่ยวไปแล้วนะคะจากโจทย์ตัวอย่างซึ่งอาจารย์ทำให้ดูเป็นตัวอย่างไว้ประมาณนึงแล้วให้พวกเราไปคิดต่อเองตอนนี้นะคะอาจารย์จะขออธิบายการสรุปผลต่อเนอะ เราวัดรายปัจจัยตามโจทย์ตัวอย่างเนี่ยเราวัดเป็นรายด้านก็คือด้านวัตถุดิบด้านพนักงานด้านเครื่องจักรนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการเปรียบเทียบระหว่างปีเนาะ จากโจทย์อันนี้ ทีนี้อาจารย์ก็เน้นย้ำก่อนเนอะว่าในตอนสอบนักศึกษาต้องเขียนสูตรเขียนสูตรตามนี้นะคะเขียนสูตรครั้งหนึ่งก็ได้อย่างเช่นด้านวัตถุดิบเขียนไว้ครั้งหนึ่งแล้วเราครั้งเดียวแล้วเราก็คิดไปของสองปีเลยเราแบ่งข้างไว้แล้วด้านซ้ายปีห้าเก้าด้านขวาปีหกสิบนะคะ เขียนรายละเอียดการคิดคำนวณได้ตัวเลขออกมาแล้วว่าผลิตภาพด้านวัตถุดิบนะคะปีสองห้าห้าเก้าได้ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ เราทำเป็นทศนิยมสี่ตำแหน่งปีหกสิบก็ได้ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ เช่นกันเนาะ ต่อไปผลิตภาพด้านพนักงานปีห้าเก้าปีห้าเก้าได้ ศูนย์จุดศูนย์สองแปดหนึ่ง ปีหกสิบได้ ศูนย์จุดศูนย์สามสองเก้า ตัวเลขไม่เท่ากันนะคะ ผลิตภาพด้านเครื่องจักรปีห้าเก้าได้ ศูนย์จุดสี่เก้าศูนย์เก้า ผลิตภาพด้าน ปีสองห้าหกศูนย์ผลิตภาพด้านเครื่องจักรได้ ศูนย์จุดสี่ห้าศูนย์ศูนย์ คราวนี้เราจะมาทำการเขียนสรุปผลค่ะเราจะสรุปผลว่าผลจากการวัดผลิตภาพรายปัจจัยหรือปัจจัยเดี่ยวเนี่ยเทียบระหว่างปีและให้เราเอาปีปัจจุบันหรือปีล่าสุดขึ้นก่อนตามโจทย์ตัวอย่างปีล่าสุดก็คือปีสองห้าหกศูนย์ปีในอดีตก็คือสองห้าห้าเก้าที่เราเอาปีปัจจุบันขึ้นก่อนเพราะว่าธุรกิจเนี่ยโดยปกติแล้วอยากจะทราบเรื่องในปัจจุบันเนอะปัจจุบันมากกว่าแล้วเทียบไปกับอดีตว่าปัจจุบันเนี่ยมันดีกว่าอดีตไหมหรือมันแย่ลงกว่าอดีตเนอะ ด้านวัตถุดิบนะคะด้านวัตถุดิบผลิตภาพได้ตัวเลขเท่ากันคือ ศูนย์จุดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดังนั้นเราจะมาเขียนสรุปว่ายังไงดีคะ เราก็จะเขียนสรุปว่านะคะผลิตภาพด้านวัตถุดิบเอาปีปัจจุบันหรือปีล่าสุดขึ้นก่อนปีสองห้าหกศูนย์นะคะ มีผลิตภาพ มีผลิตภาพด้านวัตถุดิบ เราต้องเจาะจงเพราะเป็นรายปัจจัยเนอะทีนี้ตัวเลขเท่ากันเราก็ใช้คำว่าใช้ wording ว่า เท่ากับก็ได้ค่ะเท่ากับปีสองห้าห้าเก้านะคะหรือนักศึกษาอาจจะเขียนเป็นอย่างนี้ก็ได้ค่ะปีสองห้าหกศูนย์มีผลิตภาพ ด้านวัตถุดิบ เออขอโทษ ปี สองห้าหกศูนย์ นะคะ เราใส่เป็นว่า ปี สองห้าหกศูนย์ และปี สองห้าห้าเก้า นี่เราใส่เทียบกันอย่างนี้ก็ได้ มีผลิตภาพ ด้านวัตถุดิบ เจาะจงไปแล้วด้านวัตถุดิบ เท่ากันค่ะ เราใส่แบบนี้ก็ได้ความหมายเหมือนกันนะคะ ต่อไปมาดูผลิตภาพด้านพนักงานค่ะ ด้านพนักงาน ตัวเลขจะเห็นได้ว่าปี สองห้าหกศูนย์ มีตัวเลขมากกว่าปี สองห้าเก้า เนอะ ศูนย์จุดศูนย์สามสองเก้า มากกว่า ศูนย์จุดศูนย์สองแปดหนึ่ง ดังนั้นเราจะเขียนสรุปว่า เอาปีปัจจุบันขึ้นก่อน ปี สองห้าหกศูนย์ มีผลิตภาพ ด้านพนักงาน เราจะใช้คำว่ามากกว่าก็ได้นะคะ หรือเราจะใช้คำว่าสูงกว่าก็ได้ หรือเราจะใช้คำว่าดีกว่าก็ได้ เป็นการสื่อความหมายเหมือนกันในทำนองเดียวกัน มากกว่าสูงกว่าดีกว่าปี สองห้าห้าเก้า เห็นไหมคะ เปรียบเทียบให้เห็นปัจจุบันกับอดีต ดังนั้นถ้าเจอโจทย์ข้อสอบนักศึกษาดูปีด้วยนะ โจทย์ข้อสอบอาจจะไม่ใช่ปี ห้าเก้า กับ หกสิบ แล้ว อาจจะเป็นปี หกเจ็ด กับ หกหก ก็ได้เนาะ เป็นปี หกห้า กับ หกสี่ ก็ได้ อย่างนี้เป็นต้น ต่อไปด้านเครื่องจักรนะคะ ด้านเครื่องจักรพบว่าตัวเลขเนี่ย ปี สองห้าหกศูนย์ มันมีตัวเลข ศูนย์จุดสี่ห้าศูนย์ศูนย์ มันน้อยกว่าปี สองห้าห้าเก้า ซึ่งมีตัวเลข ศูนย์จุดสี่เก้าศูนย์เก้า เนอะ เราก็เขียนสรุปได้แล้วค่ะว่า ปี สองห้าหกศูนย์ มีผลิตภาพ ด้านเครื่องจักร น้อยกว่า หรือ ต่ำกว่า หรือ แย่กว่าก็ได้เห็นไหมคะ ปี สองห้าห้าเก้า เพราะตัวเลขของปี สองห้าหกศูนย์ มันน้อยกว่าปี สองห้าห้าเก้า ตามนี้นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นอย่าลืมสรุปผลด้วยนะคะ ต่อไป เราจะมาเข้าสู่แนวที่สองในการวัดผลิตภาพ เราจะวัดผลิตภาพหลายปัจจัยหรือวัดปัจจัยนำเข้าโดยรวมก็ได้ วัดโดยรวมเลยก็ได้ ภาษาอังกฤษเรียกว่า multi-factor productivity นะคะ การวัดผลิตภาพโดยรวมของปัจจัยนำเข้าที่ใช้ไปทั้งหมดเห็นไหมคะ เราจะวัดหมดทุกตัวก็ได้ ใช้ปัจจัยนำเข้า input ไปกี่ตัววัดหมดเลยก็ได้ หรือเราจะวัดเป็นบางตัวก็ได้ แต่วัดหลายๆตัวรวมๆกัน ก็เอา input เนี่ยโดยรวมทั้งหมดเนี่ยมาเป็นตัวหารเนาะ แต่ว่าทีนี้จะเห็นได้ว่าตามโจทย์เนี่ยนะคะ ตามโจทย์ตัวอย่างอันเดิม เรายังใช้โจทย์ตัวอย่างอันเดิมอยู่นะคะ input ซึ่งเป็นปัจจัยนำเข้าเนาะ input ซึ่งเป็นปัจจัยนำเข้าแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย หน่วยมันไม่เหมือนกันอยู่ค่ะ เช่น วัตถุดิบหน่วยวัดเป็นตัน พนักงานทำงานหน่วยวัดเป็นชั่วโมง เครื่องจักรเดินเครื่องหน่วยวัดเป็นชั่วโมง มันนี่ค่าใช้จ่ายในการผลิตเงินหน่วยวัดเป็นบาท ดังนั้นเมื่อมันเป็นคนละหน่วยกันอยู่ เราจะต้องทำการแปลงหน่วยมันค่ะ ในการวัดผลิตภาพโดยรวมนะคะ หรือหลายปัจจัย ต้องแปลงข้อมูล Input ปัจจัยนำเข้าแต่ละประเภท ซึ่งมันหน่วยวัดไม่เหมือนกัน ให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนค่ะ ถ้าจะทำให้มันเป็นหน่วยเดียวกันนั่นคือต้องแปลงมันเป็นเงินค่ะ เพราะเงินเป็นหน่วยเดียวกันหมด คือเป็นบาทนะคะ การวัดผลิตภาพด้วยวิธีนี้คือวัดรวมๆเนี่ย มันจะได้ข้อมูลผลิตภาพโดยภาพรวมทั้งนั้น โดยภาพรวมเท่านั้นนะคะ มันจะไม่สามารถลงรายละเอียดเป็นรายตัวรายปัจจัยได้ ดังนั้นมันจะบอกประสิทธิภาพโดยรวม แต่ไม่สามารถบอกประสิทธิภาพของ Input เป็นรายตัวได้ว่าตัวไหนดีตัวไหนไม่ดี นี่เวลาเราใส่ Input เข้าไปนะคะ เราใส่รวมๆเข้าไป แต่วัดโดยรวมปุ๊บ มันมันแยกไม่ได้แล้วค่ะ ทีนี้จะเห็นได้ว่าเราจะต้องแปลงหน่วยให้มันเป็นหน่วยเดียวกัน เพราะว่ามันมีหน่วยบอกไว้เป็นบาทเห็นไหมคะ ราคาวัตถุดิบโดยเฉลี่ยเป็นบาท ราคาค่าแรงเนอะ ค่าจ้างแรงงานมันหน่วยเป็นชั่วโมง เราก็จ่ายค่าจ้างพนักงานเป็นบาทนะคะ เครื่องจักรเดินเครื่องต้องใช้ไฟฟ้า ต้องใช้เติมน้ำมันเครื่องจักร เครื่องจักรเดินเครื่องไปกี่ชั่วโมง เราก็คิดค่าใช้จ่าย คิดต้นทุนออกมา หน่วยเป็นบาทชั่วโมงละกี่บาทอย่างนี้เหมือนกัน ส่วนค่าใช้จ่ายในการผลิตหน่วยเป็นบาทอยู่แล้ว ขอมาที่โจทย์ตัวอย่างอันเดิมนะคะ นี่ สูตรเหมือนกันค่ะ วัดผลิตภาพหลายปัจจัย ข้างบนผลิตผลคือเป็น output เหมือนเดิมนะคะ ข้างล่างไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบแรงงานเครื่องจักร พวกนี้คือ input output ส่วน input สูตรยังคงเป็นแนวเดิม อ่า ตามโจทย์อันนี้ขอคิดตัวอย่างให้ดูปี สองห้าห้าเก้า ก่อนนะคะ จากนั้นนักศึกษาไปคิดปี สองห้าหกศูนย์ เอาเองนะคะ ปี สองห้าห้าเก้า นะคะ ผลิตผลนี่ไม่ใช่ input อันนี้คือ output เก็บไว้ก่อน output นี่เก็บไว้ก่อนนะคะ เรามาคิดในส่วนของ input เพราะว่ามันจะต้องรวม input ทุกตัวเข้าด้วยกันเนาะ input ปี สองห้าเก้า ใช้ไป หกร้อย ตันนะคะ ราคาวัตถุดิบเฉลี่ยตันละ ห้าหมื่นสองพัน วิธีการคิดทำยังไงคะ เราก็เอา หกร้อย แป๊บนึงนะคะ สักครู่ หกร้อย ตัน คูณกับราคาค่าวัตถุดิบตันละ ห้าหมื่นสองพัน บาท อันนี้เนาะ อ่ะ คราวนี้ก็กดเครื่องคิดเลขค่ะ อุ๊ย สักครู่นะคะ ขอเปลี่ยนเป็นโหมดเครื่องคิดเลข หกร้อย ตัน คูณ ห้าหมื่นสองพัน บาท ก็จะออกมาได้เท่ากับ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ล้านนะคะ สองแสนเนาะ ใส่ไว้ก่อนนะคะ สามสิบเอ็ด ล้าน สองแสน หน่วยเป็นบาทนะคะ ต่อไปค่าแรงพนักงานค่ะ พนักงานทำงานในปี สองห้าเก้า หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย ชั่วโมง ก็เอา หนึ่งหมื่น นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย ชั่วโมง ค่าแรงที่ต้องจ่ายไปชั่วโมงละ สามสิบ บาท คูณกับ สามสิบ บาท ออกมาได้ตัวเลขเท่ากับเท่าไหร่คะ นักศึกษากดเครื่องคิดเลขตามเลยนะคะ หนึ่งเก้าสองศูนย์ศูนย์ คูณ สามสิบ ห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ค่ะ ต่อไปค่าเดินเครื่องจักร หน่วยวัดเป็นชั่วโมงเดินเครื่องจักรไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมง หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมง คูณกับต้นทุนในการเดินเครื่องจักรชั่วโมงละ สี่สิบห้า บาท คูณกับ สี่สิบห้า บาท ตัวเลขออกมาได้เท่ากับ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ค่าใช้จ่ายในการผลิตหน่วยเป็นบาทอยู่แล้ว จึงไม่ต้องคำนวณอะไรใส่มาได้เลยนะคะ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นกับห้าร้อย บาท อ่ะ คราวนี้ในเมื่อสูตรเนาะ มันคือ output ส่วน input ดังนั้นเราจะต้องรวมปัจจัยรวมปัจจัย input เนาะ ปัจจัยนำเข้าหมดทุกตัวรวมกันก่อนค่ะ นักศึกษาก็เอาตัวเลขทั้งหมดมารวมกันเนาะ สามสิบเอ็ดล้านสองแสน นะคะ บวกด้วย ห้าหมื่น เอ้ย ห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บวกด้วย สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บวกด้วยค่าใช้จ่ายที่เป็นเงิน เจ็ดแสน หนึ่งหมื่นห้าร้อย ออกมาได้เป็นล้านเลยนะคะ สามสิบสองล้าน ห้าแสนสามหมื่นหกพันบาท นี่คือปัจจัยนำเข้าหลายปัจจัยรวมกันแล้ว ทีนี้เหลือ output ค่ะ เพราะสูตรคือ output ส่วน input output จะต้องมาดูบรรทัดบนนี้นะคะ output ก็คือผลผลิตหรือผลิตผลที่ผลิตได้แล้วเอา คือมันใช้ได้ มันขายได้ ไม่นับรวมของเสียเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็คือยอดขายรวมตรงนี้ค่ะ ยอดขายรวมตรงนี้ในปี สองห้าเก้า ขายไปได้ ห้าร้อยสี่สิบ ตัน เฉลี่ยตันละราคาขายตันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน เช่นเดียวกันตรงนี้เราก็เอา ห้าร้อยสี่สิบ ตันนะคะ คูณกับราคาขาย เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ออกมาได้เท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบ คูณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ออกมาได้เท่ากับ สี่สิบล้าน ห้าแสนบาทค่ะ อ่า เราได้ครบหมดเรียบร้อย เราได้ทั้ง output และ input เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้นักศึกษาก็คิดในส่วนของปี สองห้าหกศูนย์ เอาเองนะคะ เพราะว่ามันก็จะเป็นแนวเดียวกับปี สองห้าห้าเก้า อาจารย์ไม่คิดให้ดูนะคะ จากนั้นนี่ไงคะ จากนั้นเราจะมาทำการเปรียบเทียบกันค่ะ โดยใช้สูตรเนอะ เราจะเปรียบเทียบเป็นรายปีนะคะ ผลิตภาพหลายปัจจัยเนอะ สูตรมันก็คือนะ ผลิตผลโดยรวมผลิตผลนะคะ ส่วนด้วยปัจจัยนำเข้าทั้งแรงงานเนอะ บวกด้วยอะไรคะ เอ้ย วัตถุดิบ มีวัตถุดิบด้วยเนาะ มีเครื่องจักรนะคะ แล้วก็มีค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายในการผลิต อาจารย์ขอเขียนไว้ไม่มีที่นะคะ จากตรงนี้ค่ะ จากตรงนี้เราบวกรวมกันนะคะ Output ในปี สองห้าห้าเก้า เมื่อสักครู่เราคิดคำนวณไว้แล้ว มันก็คืออะไรคะ มันก็คือตัวยอดขายเนอะ ยอดขายที่ได้ในปี สองห้าห้าเก้า ตรงนี้เราใส่ตัวเลขเข้าไปเนอะ แทนตามในสูตรอันนี้นะคะ ยอดขายคือ สี่สิบล้าน ห้าแสน ส่วน Input รวมทั้งหมดนะคะ จากที่เราบวกกันไว้แล้วนี่ไงคะ เราบวกกันหน้านี้ไว้แล้ว ก็คือ สามสิบสองล้านห้าแสนกว่าบาทนะคะ เราก็เอามาใส่ตรงนี้ค่ะ สามสิบสองล้าน ห้าแสนสามหมื่นหกพัน อ่า คราวนี้คิดออกมาค่ะ กดเครื่องคิดเลขค่ะ นักศึกษาในเวลาสอบให้ใช้เครื่องคิดเลขเท่านั้น ไม่ให้ใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ สี่สิบล้านกว่าหารด้วย สามสิบสองล้านห้าแสนสามหมื่นหกพัน ทศนิยมสี่ตำแหน่งเหมือนเดิมนะคะ ออกมาได้เท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่งจุดสองสี่สี่เจ็ด ค่ะ อ่าคราวนี้นักศึกษาก็ไปคิดของปี สองห้าหกศูนย์ นะคะ ของปี สองห้าหกศูนย์ อาจารย์ไม่ทำวิธีทำให้ดูให้นักศึกษาทำเองนะคะ อาจารย์ขอใส่ตัวเลขมาเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายเทียบให้ดูกันปีต่อปีนะคะ ปี สองห้าหกศูนย์ ได้คำตอบรวมปัจจัยนำเข้าทั้งหมดแล้วเนี่ย ได้ สามสิบเจ็ด ล้านนะคะ สี่แสน กับ หนึ่งพัน บาท ส่วน Output ยอดขายได้ สี่สิบแปด ล้าน หกแสน บาท เราก็เอา Output ส่วน Input เนอะ ตามสูตรที่เราเขียนไว้อันแรกเนี่ย ครั้งแรกเนี่ยทีเดียวเนอะ เราเขียนสองฝั่ง ปี สองห้าหกศูนย์ Output คือ สี่สิบแปด ล้าน สี่สิบแปด ล้านนะคะ กับ หกแสน Input รวมทั้งหมดคือ สามสิบเจ็ด ล้าน สี่แสน หนึ่งพัน กดเครื่องคิดเลขออกมาได้เท่าไหร่คะ สามเจ็ด ขอกดเครื่องคิดเลขก่อนนะคะ สี่แปด หกศูนย์ศูนย์ สี่สิบแปดล้านหกแสนหารด้วย สามสิบเจ็ด ล้าน หนึ่งจุดสองเก้าเก้าสี่ อ่า เราได้ตัวเลขออกมาแล้วนะคะ สรุปค่ะ สิ่งสำคัญคือเราต้องสรุปผลเหมือนเป็นธุรกิจเนาะ ต้องสรุปให้ผู้บริหารธุรกิจทราบนะคะ หรือให้หัวหน้าทราบ อัตราผลิตภาพ เน้นย้ำว่าตอนนี้เราวัดผลิตภาพโดยรวม หรือหลายปัจจัยนะคะ เอาปีล่าสุดปี สองห้าหกศูนย์ ขึ้นก่อนนะคะ ปี สองห้าหกศูนย์ ตัวเลขเป็นยังไงคะ ตัวเลข หนึ่งจุดสองเก้าเก้าสี่ จะเห็นได้ว่ามากกว่าปี สองห้าห้าเก้า ซึ่งได้แค่ หนึ่งจุดสองสี่สี่เจ็ด เองเนาะ ดังนั้นจึงสรุปผลว่า ผลิตภาพโดยรวมของปี สองห้าหกศูนย์ เป็นไงคะ ใช้คำว่ามากกว่าก็ได้ค่ะ สูงกว่าก็ได้ค่ะ ดีกว่าก็ได้ค่ะ อัตราผลิตภาพโดยรวมของปี สองห้าหกศูนย์ มากกว่า สูงกว่า หรือดีกว่า อัตราผลิตภาพโดยรวมของปี สองห้าห้าเก้า แสดงว่าปีไหนดีกว่ากันคะ แสดงว่าปี สองห้า หกสิบ มีประสิทธิภาพเห็นไหมคะ เพราะการวัดผลิตภาพบ่งบอกถึงการมีประสิทธิภาพหรือไม่มีประสิทธิภาพในระบบการผลิต มีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน อย่างที่อาจารย์อธิบายไปแล้วตอนต้นเนอะนะคะ แสดงว่าปี สองห้าหกศูนย์ มีประสิทธิภาพของการใช้ปัจจัยนำเข้าโดยรวมทั้งหมดเลยค่ะ ของระบบการผลิตเป็นยังไงคะ ดีกว่าค่ะ เราได้สรุปผลตามนี้แล้วนะคะ โอเค ยังไม่หมดบทที่หนึ่ง เหลืออีกนิดนึง มันจะมีหลายคลิปหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ขอพักของบทที่หนึ่งไว้ที่จุดนี้ คลิปหน้าน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วค่ะ